มาแล้วมาแล้วรถขายปิ้งไก่มาแล้ว <laughs> จัดหนักจัดเต็มอีกแล้วนะกับค่างวดเดือนละ หกพัน บาทตลอดสัญญา นะ เอาไปเลยวีโก้สมาร์ทแคป สองจุดห้า เจ โฉมปี สองพันสิบห้า โอ้พวงมาลัย <laughs> โอ้
โอ้
มันหนังยังวะเนี่ย หนังงัวหรือหนังยังไงเนี่ย
โอ้ยข่อยเจ็บท้องอ้ายเอ้ย
แท็กซี่นี่เนี่ยมัน อืมรถ
ของขัง
ของมันแรงอ่ะเออมันต้องมันต้องผ่านศึกการใช้งานมาเล็กน้อย นะไม่แสนกูโร
พ่อสิเปลี่ยนให้ข่อยไหมได้บ่อ้าย
ฮะ
เปลี่ยนให้ข่อยได้ไหมบ่
ไอ้ที่จะจะเปลี่ยนอยู่บ่
เปลี่ยนนะอยากเปลี่ยน
อ๋อได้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  เอาเบิ่งสภาพรอบคันครับพี่น้องรถเขายังไม่ได้ล้างเนาะ
เออ
เขากำลังติดฟิล์มอยู่ไอ้ลักรถมารีวิวก่อน <laughs> ป่านนี้ยางน้ำหารถเด้อบัดนี้เอ๊ะกูคือมึงขับรถไม่ติดฟิล์มเอ้าปักแดวลักรถกูไปอีกวะ <laughs> สร้างฟิล์มน่ะจะ น้ำหารถแล้วบัดนี้ นะขับรถเข้าไปห้องฟิล์มปุ๊บนะไอ้เสียมก็จอบเบิ้งอยู่ว่าพยางเข่าห้องน้ำปุ๊บไอ้เสียมก็ขับรถออกมาเลย <laughs> ไอ้ก็ยังงงไอ้รถกูเสียไปทางไหนวะ อ้าววีโก้สมาร์ทแคปปีสิบห้ากับค่างวด หกพัน บาทตลอดสัญญาเป็นไงวัยรุ่น
อืม สุดยอด
ปีแรกมีดอกเบี้ยศูนย์เปอร์เซ็นต์ไหม
มีมีมี
เอาไปผ่อนเท่าไหร่สามพัน
สามพันห้า
สามพันห้าปีแรกโอ้โหจะถูกมันไหนบ้าไปแล้วแล้วมันจัดได้เลยรถมันปีสิบห้าเนี่ย
อ่า
มันจัดดอกเบี้ยศูนย์เปอร์เซ็นต์สองเดือนเลยปีแรกไอ้ผ่อนสามพันห้าโอ้โห
โอ้ ย
จะถูกไปไหนวะเนี่ย ทะเบียนอะไรวะเนี่ยตายไม่ค่อยดียโสธร
ยาโส
โอ้โห รถไม่เคยบรรทุกของหนักเลย
ครับเพราะว่าอะไรพี่เพราะว่าอะไร
แต่พวกกลัว ฮะ ควันเยอะชิบหายเลย มันจะบรรทุกได้ไงมันรถมันรถวัยรุ่นสายซิ่งเขาเนี่ย นะแม็กซ์เวล ล้อหน้าระเบิดมาแล้วล้อหนึ่ง
อ่า
เจ้าของยังไม่ตาย
ยังครับพี่เป็นไงอ่ะ
เออ ยังยังคานยังคานมาขายรถคันนี้ทิ้งได้อยู่ยังมีแรงยังไม่ตาย <laughs> หยอกหยอกอ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนแม็กให้ล้อมันน่าจะแตกครับพี่น้อง
พี่น้ำอะไรครับพี่
อืมจะถ่ายไม่ทัน เอาสติ๊กเกอร์สวยๆนะเม็ดอาร์คสวยงาม ช่องกูยังไม่ค่อยจะล่อเล่ล่อเล่อยู่ <laughs> จะจะจะถามเยอะเอา วีโก้นะสีขาวๆนะยังไม่ได้ล้างนะจัดได้ทุกอาชีพนะเกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัทรัฐวิสาหกิจรับเหมาก่อสร้างเฮ็ดให้เฮ็ดหน้าเฮ็ดสวนแม่บ้านรปภกรีดยางขับวินขับแก๊บขับหกล้อขับสิบล้อขับแมคโครตัดไม้เผาถ่านเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ค้าขายรถเล่หาบเล่แผงลอยตลาดนัดคลองถมประมงประมงทุกอาชีพฟรีดาวบัตรประชาชนไม่เดียว เดี๋ยวจะถามเจ๊เจ๊ เจ๊เอาไปไว้ขายน้ำไหม <laughs> งงเจ๊งง แล้วก็บอกเดี๋ยวมึงไปไกลๆส้นตีนกูไป เฮ้ยบอกเลยกูบอกน้ำคนนี่ก็ได้ไปจะได้กันนะเว้ย อ้าวเบิ่งของเครื่องครับพี่น้อง เราเห็นควันเมื่อกี้นี่แล้วผม
เฮ้ย กูบ่เอาหรอกเว้ย
เครื่องสองพันห้า นะโอ้โหทรงสุกยังไม่ได้ล้าง นะแต่ว่าหน้าเดิมเครื่องรุ่นนี้โคตรทนเลยโคตรเหนียว โคตรอึดด้วย ดูดิหม้อน้ำ ยังชมพูอยู่เลยอ่ะ โอเคนะไม่มีเฉียวไม่มีชน นะดูมาดูนี่ดูนี่ นะ ร่องแก้มยังเดิมอยู่เลย ร่องแก้มยังเดิมอยู่เลยฝาโปรงยังหัวน็อตยังไม่เคยถอดเลยวะนี่ โคตรทนเลยรถ นะ นึกสภาพถ้ารถล้างดีๆ
ครับ
แล้วเปลี่ยนแม็กใหม่ยางใหม่ให้
เออ
แล้วผ่อนแค่สามพันห้าพี่น้องซื้อไหมครับ
ซื้อสิครับ
เอ้ยสามพันห้าเอาไม่เอา
เอาสิครับ
เออ <laughs> แล้วอย่าถามว่าเอ้ยผมกำลังตัดสินใจอยู่ไอ้เสม วันนั้นผมดูอยู่ นะ
อืม
ตัดสินใจช้าไม่ได้นะ
ไม่ได้ ๆ
คนอื่นเอาไปนะครับพี่น้อง <laughs> เออ นี่ก็แย่งกันนะเนี่ยสภาพนี้ยังแย่งกันนะเนี่ย เออแค่ยังไม่ได้ล้างเฉยนะอ้าวออกรถศูนย์บาทครับนะวิธีการจองครับ add ไลน์ที่หน้า TikTok Facebook หรือว่า YouTube Channel นะติดปัญหาอย่างทักเข้ามาสอบถามนะเรื่องเครดิตเครดิตบูโรครับช่วยทุกขั้นดันทุกเคสนะไปเคยติดคำไปเคยติดแท็กซิ่งนะจะซื้อจะขายแลกเปลี่ยนเชิญครบวงจรจะขายรถซิ่งขายรถบ้านนึกถึงอ้ายเสียมพวกนี้เดี๋ยวอ้ายจัดให้นะไม่ต้องห่วงนะอยากขายอยู่แล้วสู
อืม
นะซอยทุกคันดันทุกเขตออกรถศูนย์บาทบัตรประชาชนใบเดียวส่วนลดสองหมื่นนะไม่ต้องเสียค่าจองไม่ต้องเสียค่าดาวส่งฟรีฮอดหน้าบ้าน แชร์ไปวัยรุ่น